ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางสายด่วนลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางสายด่วนลาวพัฒนางวดนี้ สามแปด สามห้า และ แปดห้า ชุด สาม ตัว สามแปดห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ